นี่กูก็เก็บกด
นี่หมัดเมาหมัดเมา
มันเมาเหรอมึงหมัดเมาเหรอ
เฮ้ย
Slowly kisses passing by the river.
เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมทีเวอร์เจ็ด
เกมไปเล่นดีกว่าปะ
เรื่องของมึงตอนนี้นะครับเราก็อยู่เกม Rubber Bandits นะครับ X Match Pro อะไรเนี่ยอะไรนี่แหละวันนี้เราก็อยู่กับใครครับผม
ป่ะไปเล่นอาร์กันเถอะป่ะ
พี่ครับ
วันนี้เราก็อยู่กับน้ององศากับไอคอปเตอร์นะครับผมเด็ก
ดอกครับ
เด็กกระโปรงตอนนี้เราจะเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า มาแล้ว น้ององศามึงพูดร้องเพลงอะไรของมึงอะ มาเปลี่ยนตัวดีกว่า
พี่ตัวไงพี่
สีไหนดีวะ
แล้วกูอยู่ไหนอะ
สีชมพู มามึงต้องกดคลิกขวาหยิบไอ้ไม้ข้างล่างเว้ยเพื่อที่จะตีไอ้เนี่ย ตีประตู ตีประตูแล้วก็เข้าไป
ฟาดแม่ง
ตีประตูแล้วเข้าไป เพื่อเริ่มเกมเลย
มึงมา นี่กูเข้าไปด้วยไอ้สัส
มา
มันขี้หัวเลยว่ะ
กูเกิดใกล้ๆใครวะกูเกิดใกล้ๆไอ้คอปไปเหี้ยนี่ก่อน
ไอ้ snowman ด้วยต้องเล่นของขวัญ เอาไป
เฮ้ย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 
นี่ปลาหัว
พ่อมึงไม่บอกกูโยนตรงไหน
นี่ นี่ไง นี่
เจอก็
นี่
เหี้ยพ่อมึง
jetpack
นี่พ่อมึงโยนยังไงวะ โอ้ อะไรปืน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 อ๋อ อ๋อ
นี่บินหนีบินหนีเป็นไงล่ะบินหนีอ่ะ
นี่นี่นี่มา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 นี่
เฮ้ยรถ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  นี่ เอา ไอ้เหี้ยมึงไปก่อนเพื่อนเลย นี่นะจ๊ะ
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
ไปแล้วจ้า
ไป
ไปแล้วจ้า
ไป
เร็ว
ทำไงอะไรเนี่ยงงว่ะ
ต้องขึ้นรถเลย
กูงงว่ะไอ้เหี้ย
นี่หมัดมวย หมัดมวย
เอานี่ พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยแล้วมันโยนยังไงอ่ะ มันโยนยังไงอ่ะ มันโยนยังไงอ่ะ มันโยนยังไงอ่ะ
กด ขี้ขวาค้างขี้ขวาค้าง นี่นี่นี่
มันโยนยังไงอ่ะ
กูได้อย่างนี้
มันโยนยังไงอ่ะ
กูได้อันนี้แล้วยังไงล่ะ
ไปตามโม่
มาดิมาดิมาดิ
มาเด้มาเด้
มา
มาเด้
นี่
มาเด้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 เฮียมาเด้นี่นี่นี่ปาดซ้ำซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพเวลาซ้ำ
นี่
ไอ้เหี้ย
ศพเวลานี่
นี่
เอ้ยตายเลย
ว้า
นี่
นี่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 อ้า
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ ไม่ ไม่ตุดุยตุดุยตุดุย
เออ
ไอ้หน้าหี
ก็ที่หนึ่งอะครับ
ไอ้นะ ไอ้เหี้ย
แบบนี้อีกแล้วเลย
เล่นไงวะเนี่ย
กูอยู่ไหนวะ
กูได้เกิดใครเนี่ยไอ้สาไอ้สา
ขี่สเก็ต
ไอ้สา โอ๊ย
ลงมาซะ เออป่า
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด
นี่
อะไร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 
เออ
อะไรอะไรอูซี่
เออเฮีย
อูซี่
ยังอยู่ไม่เลยสัตว์
เฮ้
อ่าฮะ
นี่นี่โอ้ย นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เอาไอ้เหี้ยดอเปิดแล้วดอเปิดดอเปิดดอ เปิดดอเปิดดอเปิดครับมึงเปิดแล้วกูไปละสามไป
เอาพอแล้ว
เอง
เออ
กูขำมากแม่ง ทำไมกูบอกศูนย์วะ
โอ้โหก็ ที่หนึ่งอะครับเออ
ทำไมกูบอกศูนย์วะ
มันกากไงมันกากไงแบบนี้อีก
กาก
พ่อกูไม่รู้มัน
แล้ว
กากอะ
เล่นยังไงวะนี่มันเล่นยังไงวะนี่นี่
นี่ โอเคอะ
นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ระเบิด
เปิด เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย
นี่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 โอ้
ระเบิดนี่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  นี่นี่นี่
กาดยิงเนี่ย กาดยิงเลย
ที่โคราช
ยิงกันที่โคราชแล้วตามไปต่อที่เชียงราย
เออ นี่
เชียงรายไหมล่ะ
นี่ไง
ต้องไป
โอ้โห
โป้ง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 
ไอ้เหี้ย ไอ้ต้องฟลามิงโก้
โป้งโป้ง
นี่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 
ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
นี่ กูได้ปืนละ
ไอ้
นี่
อ้าโอ้ยเหี้ย
เหี้ย
นี่
อ้าวกูหล่น
เอากูรู้วิธีได้แต้มละไอ้เหี้ยกูรู้วิธีได้แต้มละ
เออ
อ้าว
พ่อมึง นี่
นี่
ได้เต็มนี่วิธีได้เต็ม นี่วิธีได้เต็มเว้ย
หนีแล้วกู
หนีแล้วเพื่อนได้แล้วได้อีกสอง
ไปเลย
เพิ่มอีกสองเว้ยกูจะตามพวกมึงทันแล้ว
กูได้แค่หนึ่งเองเลย
ไอ้มาดิวะไอ้เหี้ยจะหมดเวลาแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหทันเฉย
ฮ่า
โอ้โหเฮ้ย
รู้แล้วรู้วิธีแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วมา
รู้แล้ว
ครบ
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว กูแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้าว
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่หมัดมวย หมัดเมา
เฮ้ยมึงเล่นนี่อะไรวะมึงเล่นนี่อะไรฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
กูได้ปลากูได้ปลากูได้ปลา
เดี๋ยวอะไรวะ อะไรวะเนี่ย
กูได้ปลากูได้ปลากูได้ปลา
นี่ไง
อ๋อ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 นี่
ระเบิดระเบิดระเบิด
นี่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 อ้า
นี่
เอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย
ประตูประตู
ไปแล้ว
ไอ้หมาสีเมมเลย
ไปแล้วกูไปแล้ว
สาเข้าเข้าเข้าสา
ไอ้กูไปแล้ว
เฮ้ยอย่ายิงกูดิไอ้เหี้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู ว้า ไม่ เล่นลิ้น เล่นลิ้นมาแม่งเล่นลิ้นมามึง
เลย
มึงเล่นลิ้นมามึง มันเล่นลิ้นมามึง
กระโดดกระโดดนี่กูเจออะไรวะ เนี่ยดาบ lightsaber ไอ้เหี้ย
ว้า
เหือ
เลเบอร์พ่อมึงอ่ะ
เจใจเทบัตร
มึงอ่ะ พ่อมึงอ่ะ
นี่นี่
พ่อมึงนี่นี่พ่อมึง
โดด นี่
พ่อมึง
เหือ
มึงพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
เชือกแข็งเชือกแข็ง
เชือกแข็ง เชือกแข็งพ่อ
ไฟเลยโมโห ไฟเลยโมโห ไฟเลยโมโหเหือ
ไปเลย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  ไปเลย
เฮ้ยของตังเยอะ เฮ้ยลูกไพ่ของ
นี่
พ่อมึง
หนีแล้ว
ไอ้ตาไปแล้วไอ้ตาไปแล้ว กูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์ กูไม่มีตังค์ ไปเลย
เฮ้ย อีก4 วิ 3 วิ 2
กูได้หนึ่งอันก็พอกูได้หนึ่งอันก็พอ
เออมึงไม่ขึ้นรถมึง
ไม่ได้สักอันเลย
มา
พ่อมึงไง พ่อมึงไง ไม่ได้เกิดเลย ไม่ได้เกิดเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาเด้อเอาเด้อ
จัดการพี่พีไหม
เอาเด้อ
เดี๋ยวพี่พีเดี๋ยวพี่พีกันเถอะ
จัดการพี่พีไหม
เอ้ยมันเมาอุ้ย
พี่ต่อยต่อย เฮ้ยอูซี่อ่ะ ของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วางมันลงซะ
ไอ้เหี้ยนี่ นี่ นี่
วางมันลงซะ
นี่ไป
หนีกู
ไปไปพี่
ไปไปไอ้พี่พีไป
คะแนนเยอะ
กูไปแล้วกูไปก่อน
คะแนนเยอะ
ไอ้ของเงิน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 
ไปอย่าไป
ไม่อย่าให้พี่พีได้ไป ไม่ให้พี่พีได้ไป อ้าวเฮ้ยเหี้ยไม่ไม่ไม่ นี่ไอ้พ่อมึงพ่อ
ไปแล้วจ้า
ไปสองอันไปแล้ว
ติดเนี่ย
2 11 10
9
8ไอ้สามไม่ได้สักอัน ไอ้สามไม่ได้สักอันเลย
นี่ไง
กูตามไปไม่ทันเลยเว้ย
มีอะไรโคตรเยอะเลย
ไม่บอกกูว่ามันโยนของยังไงกูก็ไม่รู้เรื่องนานไอ้สัตว์ อ้าวแล้วเธอก็แอบไปกับเขา นี่นี่ ฉันเอาไว้ในความเหงา ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดก
ติดใครวะ
มึงตาย มึงตายนี่นี่
อะไร
นี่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 
นี่นี่หมัดเมาหมัดเมา
นี่นี่ไงล่ะ
มันคือ
เนี่ย
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
ไอ้เหี้ยไปเลย
โจ๊กโจ๊ก นี่ไอ้ เดี๋ยวนะ
ไปเลยไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปเลย เอ้า ไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงนี่นี่ไอ้กู
นี่นี่
มันเป๋
นี่
เดี๋ยวไม่ตาย
ยังไม่ตายกูยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้
ต่อยแม่งเลย เฮ้ยนี่นี่ทุบแม่งเลย ไปแล้วกูไปแล้ว
นี่
พ่อมึงไอ้กูแม่เย็ดไปเลยได้ไหม จะได้
ไอ้
ไอ้เหี้ยได้อยู่
ไอ้เหี้ยโดดแม่งเรา
โวยวายกูเป็นกูกูโวยวายไอ้เหี้ยเป็นกูเฮ้ยอย่าไอ้สาว ไปหวดพี่พีนู่นไปหวดพี่พีนู่นไปหวดพี่พีนู่น
ได้
นี่ นี่
ไอ้ ป้องได้ นี่นี่นี่ไงล่ะ
นี่นี่
นี่
นี่
นี่ไงล่ะนี่นี่นี่ฟาดกับเบาฟาดเบาฟาดนี่ไง เบาฟาดนี่ไงไอ้เหี้ยพ่อ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูหรอกไอ้เหี้ยนาโง่ ไม่โดนกูหรอกไอ้เหี้ยกูบวก2
ไอ้เหี้ยสามมึงนำแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเท่ากันวะ
เท่ากันเท่ากัน ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ต่ำสุดเด็ดแม่ ไม่ ไปเลย ไปเลยไปเลย
นี่
ไอ้เหี้ยนี่
นี่
พ่อมึงได้ พ่อมึงพ่อมึง
กว้าง
พ่อมึงอะพ่อมึงนี่ต่อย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 นี่นี่ต่อยต่อยไม่รอต่อยไม่รอ ต่อยไม่รอ นี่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 
หลบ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 
นี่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 
นี่
นี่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 
นี่นี่
นี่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 อ่า อ่านี่
เออ
นี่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 
ระเบิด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 
นี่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 ไปแล้ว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 
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
พ่อมึงได้พ่อมึงได้พ่อมึงได้
ไปแล้วจ้า
กูไปตายดีกว่า บ๊ายบายโลกนี้ อ้าวไอ้เหี้ยเกิดมาอีก พรสวรรค์ที่ข้าได้มานั้นมันไม่เพียงพอต่อข้าย
อมแพ้เลย
ข้าขอจบชีวิตตั้งแต่นี้
โอ้โหไปสารชนะ
กูกากจังวะกูกากกูกากดูดิกูดูดิกูดิไอ้เหี้ย กากจังอ่ะ
กระจอกว่ะไอ้เหี้ยไอ้อ่อนแอยังเลย